สวัสดีครับ สวัสดีกับ AB Premium Motor ด้วยครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทุก 1 อาทิตย์นะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับว่ารถมีอะไรพร้อมขายบ้างวันนี้เน้นขายโดยเฉพาะเลยครับ ไปกันเร็วๆเลย เพราะว่ารถของ AB Premium ตอนนี้เต็มอัตราศึกครับ ไม่มีช่องว่างให้รถใส่แล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือรับสมัครลูกค้าทั่วประเทศครับ มีโปรโมชั่นพิเศษ มีส่วนลดพิเศษให้สำหรับทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าส่วนลดของ AB Premium จะไม่เท่ากันในแต่ละคัน ตามมาดูเลยว่าคันไหนโปรโมชั่นยังไงบ้างนะครับ คันแรกนะครับ Toyota Vellfire ครับ คันนี้เป็นตัวนะครับโฉม 2011 ครับ ไม่ใช่ Minor Change นะ แต่ว่าได้ชุดแต่ง ZG Edition นะครับ ได้ชุดกระจังหน้านะครับแบบ Minor Change มาเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาหมดนะครับ ก็เปลี่ยนของแท้ด้วยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนของเทียบต่างๆนะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 959,000 บาทเท่านั้นครับ 950,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับ
ส่ง
เอา
ราคาผ่อนนะครับ 48 งวด 23,000 บาท 60 งวด 19,000 บาท และ 72 งวด 17,000 บาทครับ
อ่ะมาถึงคันที่ 2 ครับ คันที่ 2 นะครับ BMW X5 ครับ BMW X5 คันนี้เป็น S Drive 25D ครับ S Drive 25D เป็นตัวแต่ง Pure Edition ครับ ตัวรถปี 2015 ครับ ตัวรถคันนี้ปี 2015 นะครับ ราคา X5 คันนี้เปิดไว้ที่ 1,799,000 บาทครับ 1,799,000 บาท บอกไว้ก่อนเลยว่ารถทุกคันของ AB Premium Motor ครับ มี warranty หลังการขายให้ 1 ปีหรือ 12,000 กิโลเมตรครับ แล้วก็มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นครับ
ส่ง 48 งวด 40,000 บาท ส่ง 60 งวด 33,000 บาท และ 72 งวด 29,000 บาทครับ
อ่ะมาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz GLC 250D ครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะครับ แล้วก็เป็นชุดแต่งของ AMG Dynamic ด้วยนะครับ ตัวนี้รถเนี่ยปี 2016 นะครับ ตัวรถปี 2016 นะครับ ได้ GLC นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC นะครับ ได้ดีเซลล้วน ได้ AMG Package ด้วยนะครับ AMG Dynamic นะครับ ราคาคันนี้ผมเปิดไว้ที่ 1,899,000 บาท 1,890,000 กับ 9,000 บาทครับ GLC 250D สีดำ
ส่ง 48 งวด 44,000 บาท 60 งวด 36,000 บาท และ 72 งวด 32,000 บาทครับ
มาอีกหนึ่งคันครับ GLC 250D เหมือนกันใครไม่ชอบสีดำมีสีขาวครับ ใครไม่ชอบสีดำผมมีสีขาวนะครับ คันนี้ปี 2015 ครับ GLC 250D ดีเซลล้วน 4MATIC ขับเคลื่อน 4 ล้อ ได้ AMG Dynamic โรงงานนะครับ ได้ AMG Dynamic โรงงาน ราคาผมเปิดย่อมเยาวคันดำนะ ย่อมเยาวคันดำเพราะว่าคันนี้เลขไมล์เนี่ยวิ่งแรงกว่าเท่านั้นเอง วิ่งแรงกว่านะครับ แต่ว่าดูแลง่ายไม่จุกจิกเข้าศูนย์ได้สบายๆเลยนะครับ ราคาผมเปิดไปที่ 1,839,000 บาท 1,839,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% ครับ
ส่ง 48 งวด 41,000 บาท ส่ง 60 งวด 33,000 บาท และ 72 งวด 30,000 บาทเท่านั้นครับผม
อ่ะ Mercedes-Benz GLC 250 Coupe ครับ Mercedes-Benz GLC 250 Coupe คันนี้เป็นเบนซินครับ คันนี้เป็นรถเบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รถปี 2019 ครับ รถคันนี้ปี 2019 คูเป้นะครับ ราคาคันนี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 2,469,000 บาทครับ 2,460,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับ คูเป้นะ ย้ำว่าเป็นคูเป้นะครับ ราคาไม่แรงนะฮะ
ส่ง 48 งวด 55,000 บาท 60 งวด 45,000 บาท และ 72 งวด 40,000 บาทเท่านั้นครับผม
อ่ะหนึ่ง rare item ครับหนึ่ง rare item Volks Beetle ครับ Volkswagen Beetle คันนี้เหลืองเดิมโรงงานครับ เป็นเหลืองเดิมโรงงานตัวรถปี 2013 ใครกำลังหาอยู่รีบเก็บรีบสะสมนะครับ ซื้อไปไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ ยิ่งเก็บยิ่งมีกำไรเชื่อผมเลย ยิ่งเก็บยิ่งมีกำไร วันนี้ AB Premium เสนอไว้ที่ 1,599,000 บาท 1,599,000 บาทสำหรับ Volkswagen Beetle คันนี้ครับ
ส่ง 48 งวด 35,000 บาท 60 งวด 29,000 บาท และ 72 งวด 26,000 บาทครับ
อ่ะ อีกหนึ่ง Plug-in Hybrid ครับ ภายใต้แบรนด์ใบพัดสีฟ้าครับ BMW 530e ครับ BMW 530e Plug-in Hybrid คันนี้เป็นโฉม Luxury ครับ เป็นโฉม Luxury ตัวรถปี 2018 ครับ ตัวรถคันนี้ปี 2018 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว warranty มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ รถราคานะครับ เปิดไปที่ 1,999,000 บาท 1,990,000 กับ 9,000 บาท 530e ครับ
ส่ง 48 งวด 44,000 บาท 60 งวด 36,000 บาท และ 72 งวด 32,000 บาทครับ
คันนี้ครับ Mercedes-Benz A200 ครับ Mercedes-Benz A200 นะครับ เป็น AMG Dynamic ครับ คันนี้เป็น AMG Dynamic นะครับ รถนะครับปี 2019 ครับ คันนี้ A200 รถคันนี้ปี 2019 ราคานะครับ ผมเปิดไว้ที่ 1,839,000 บาท 1,839,000 บาท มีโปรโมชั่นนะครับ ตัดไปเลยนะครับ เหลือเพียง 1,779,000 บาทครับ 1,779,000 บาทสำหรับ A200 ปี 19 ครับ
ส่ง 48 งวด 41,000 บาท 60 งวด 34,000 บาท และ 72 งวด เพียง 30,000 บาทเท่านั้นครับ
อีกหนึ่งคันครับ Mercedes-Benz E-Coupe ครับ ไฟรวมครับ Mercedes-Benz E-Coupe ไฟรวมเป็นตัว Facelift แล้วนะครับ โฉมนี้เป็น AMG แพ็กเกจโรงงานครับ โฉมนี้เป็น AMG แพ็กเกจโรงงานเป็น E 200 Coupe รถปี 2013 จดทะเบียนปี 2015 ครับ สีดำเดิมโรงงาน ราคานี้ไม่ไปกว่านี้แล้วนะครับ ราคานี้ถูกสุดๆแล้ว 1,599,000 บาท 1,599,000 กับ 9,000 บาทครับ
ส่ง 48 งวด 35,000 บาท 60 งวด 29,000 บาท และ 72 งวด 26,000 บาทครับ
มาเลย
10% นะขั้นต่ำ
มากันต่อเลยครับ SLK 200 ครับคันนี้สีดำนะครับ SLK 200 ภายนอกสีดำภายในสีดำเบลสีแดงนะครับรถปี 2013 ครับรถปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 สำหรับ SLK 200 คันนี้นะครับ SLK 200 คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 1,699,000 บาท 1,699,000 บาทคันนี้โปรโมชั่นจัดหนักๆเลยลดไป 200,000 เหลือ 1,499,000 บาทเท่านั้น 1,499,000 บาท SLK 200 นะครับตัวท็อปเลยนะครับเครื่อง7 speed เรียบร้อยนะครับสวยมาก
ส่ง 48 งวด 35,000 บาท 60 งวด 29,000 บาท และ 72 งวด 26,000 บาทครับผม
อ่ะอีกหนึ่ง JDM ครับ อีกหนึ่ง JDM คันนี้เป็น Toyota 86 ครับเป็น Toyota GT 86 นะครับรถปี 2012 ครับรถปี 2012 นะครับสีเดิมโรงงานเป็นสีส้มแบบนี้นะครับขับสนุกมากๆนะครับเครื่องบ็อกเซอร์นะครับราคาผมเปิดไปที่ 1,299,000 บาท 1,290,000 กับ 9,000 บาทสำหรับ GT 86 ครับ
ส่ง 48 งวด 28,000 บาท 60 งวด 23,000 บาท และ 72 งวด 21,000 บาทครับ ดาวขั้นต่ำแค่ 10% ครับผม
อ่ะ rare item อีกหนึ่งคันนะครับ BMW Z3 ครับ BMW Z3 คันนี้สีดำนะครับได้หลังคาแดงนะครับสีดำได้หลังคาแดงไม่พูดมากใครกำลังหาอยู่นะครับตอนนี้สภาพสวยๆกิ้งๆเนี่ย2ล้านบวกๆแล้วนะครับ2ล้านบวกๆคันนี้ใครซื้อไปเนี่ยไปทำเพิ่มอีกสักหน่อยเก็บงานเพิ่มอีกสักนิดนึงครับรับรองคุ้มแน่นอนเพราะว่าเปิดราคาเพียงที่ 1,399,000 บาทเท่านั้น 1,399,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Z3 นะครับ
ส่ง 36 งวด 34,000 บาท 48 งวด 27,000 บาท และ 60 งวด 23,000 บาทครับผม
ดาวสูงหน่อยนะครับ Z3 ดาวสูงหน่อยนะครับไฟแนนซ์ปล่อยกู้ให้ไม่ได้เยอะมากนะครับมาอีกหนึ่งคัน SLK 250 ครับ SLK 250 คันนี้เป็น AMG Package คันนี้เป็น AMG Package ครับได้เครื่องยนต์ 250 นะครับภายนอกสีเทาภายในสีแดงนะครับราคาตอนแรกเปิดไว้ที่ 1,499,000 บาท 1,499,000 บาททำส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษไป 100,000 บาทเหลือเพียง 1,390,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,399,000 บาทสำหรับ SLK 250 คันนี้ครับ
ส่ง 48 งวด 34,000 บาท 60 งวด 27,000 บาท และ 72 งวด 24,000 บาทครับผม ดาวขั้นต่ำแค่ 10% ครับ ก็150,000ครับ ครับผม
อ่ะ F30 ครับ BMW F30 รหัส 320i ครับ F30 รหัส 320i เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับได้ขาวเบาะแดงครับได้ขาวเบาะแดงนะครับได้ล้อแต่งมาเรียบร้อยนะครับขอบ 20 นะครับช่วงล่างดีนะครับเครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์ perfect มากนะครับราคาเปิดไว้เบาๆเลยครับสำหรับ 320i คันนี้นะครับเพียง 899,000 บาทครับ899 899,000 บาท F30 ครับ
ส่ง 48 งวด 20,000 บาท 60 งวด 16,000 บาท และ 72 งวด 14,000 บาทครับ เราขั้นต่ำ 10% แค่ 80,000 กว่าบาทครับ
อ่ะ อีกหนึ่งคันครับ 420D ครับ F32 ครับ BMW 420D รหัส F32 ครับตัวนี้เป็น M Sport โรงงานเป็น M Sport ครับคันชนหน้านะครับชุดแต่งรอบคันเป็น M Sport นะครับตัวล้อ M Sport นะครับรถปี 2014 ครับภายนอกดำภายในแดง F32 คันนี้ 420D ภายนอกดำภายในแดงราคาเปิดไปที่
1,599,000 บาทครับผม
1,599,000 บาทสำหรับเจ้า BMW F32 นะรหัส 420D ดีเซล
ส่ง 48 งวด 37,000 บาท 60 งวด 31,000 บาท และ 72 งวด 28,000 บาทครับ
อ่ะไปต่อครับ X1 ใครหา X1 อยู่ BMW ราคา 500,000 กว่าบาท BMW ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับรถยุโรปนะครับมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าวัสดุอุปกรณ์นะครับยังไงรถยุโรปนะครับแข็งแรงและดีทนทานกว่ารถญี่ปุ่นแน่นอนครับคันนี้ BMW X1 ครับ BMW X1 คันนี้ตัวรถปี 2011 นะครับตัวรถปี 2011 นะครับราคาผมเปิดไว้ที่ 549,000 บาท 549,000 บาทครับ
ส่ง 48 งวด 13,000 บาท 60 งวด 11,000 บาท และ 72 งวด 10,000 บาทเท่านั้นครับผม
ผ่อนหมื่นนิดๆนะครับผ่อนหมื่นนิดๆนะครับได้ขับรถ BMW แล้วนะครับ X1 นะครับปี 11 นะครับ มาคันนี้เป็น Plug-in Hybrid ครับเป็น Plug-in Hybrid นะครับ Mercedes-Benz C350e ครับ Mercedes-Benz C350e นะครับคันนี้รถปี 2016 ครับคันนี้รถปี 2016 นะฮะรถปี 2016 นะครับราคาเปิดไว้ที่ 1,199,000 บาทครับ 1,190,000 กับ 9,000 บาทครับโปรโมชั่นวันนี้ลดไป 100,000 บาทเหลือเพียง 1,090,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,099,000 บาทครับใครดูไลฟ์อยู่นะครับเอาราคานี้ไปเลยนะครับมาบอกผมเลยว่าเห็นราคานี้จากในไลฟ์นะครับผมขายราคานี้ให้เลยนะครับ 1,090,000 กับ 9,000
ส่ง 48 งวด 26,000 บาท 60 งวด 22,000 บาท และ 72 งวด 19,000 บาทครับผม ฮะ
C Class อาจจะดูเล็กไปครับ C Class อาจจะดูเล็กไปผู้ใหญ่ไม่ชอบคันนี้เป็น Plug-in Hybrid เหมือนกันเป็น E350e ครับเป็น E350e ตัวรถปี 2017 ครับตัวรถปี 2017 ครับ Plug-in Hybrid นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับราคาเปิดไว้ที่ 1,690,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,690,000 กับ 9,000 บาทมีโปรโมชั่นราคาเหลืออะไร
ตอนนี้เหลือแค่ 1,599,000 บาทครับ
เอาไปลดไป 100,000 นะครับเหลือเพียง 1,599,000 บาทลดไปเลย 100,000 บาทเหลือเพียง 1,590,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นครับ
ส่ง 48 งวด 37,000 บาท 60 งวด 31,000 บาท และ 72 งวด 28,000 บาทครับ
มาอีกหนึ่งคันครับ BMW 520D ครับ รหัส G30 ครับ BMW 520D รหัส G30 ตัวนี้เป็นตัว Luxury นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Luxury นะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมาก ประวัติศูนย์ครบเลย ตัวรถปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 1,850,000 กับ 9,000 บาท 1,850,000 กับ 9,000 บาทครับ ซีรีส์ 5 คุ้มแน่ๆ
ส่ง 48 งวด 41,000 บาท 60 งวด 34,000 บาท และ 72 งวด 30,000 บาทครับผม
อ่ะ Range Rover Evoque SD4 ครับ Range Rover Evoque SD4 คันนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนครับขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ดีเซลล้วน ความพิเศษของเขาคือตัวเบาะนะครับ Recaro Sport Seat มีน้อยหายากนะครับ ตัวเบาะ Recaro Sport Seat สำหรับตัว Evoque นะครับ รถปี 2012 ครับ ราคาผมเปิดไปที่ 1,599,000 บาท 1,599,000 บาท วันนี้ไม่ขายราคานี้ครับ ลดไป 100,000 บาท เหลือเพียง 1,490,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,499,000 บาท Evoque
ส่ง 48 งวด 35,000 บาท 60 งวด 29,000 บาท และ 72 งวด 26,000 บาทครับผม
อ่ะ มารถครอบครัวครับ ภายใต้แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ Honda ครับ คันนี้เป็น Honda HRV ครับ ไม่ Honda CRV ครับโทษที คันนี้เป็น Honda CRV ตัวรถปี 2012 ตัวรถปี 2012 ราคาผมเปิดมาที่ 559,000 บาท 550,000 กับ 9,000 บาทครับสำหรับ CRV นะ
ส่ง 48 งวด 12,000 บาท 60 งวด 10,000 บาท และ 72 งวด 9,000 บาทครับผม
ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับ ผ่อนไม่ถึงหมื่นได้รถครอบครัวเอาไปใช้แล้วนะครับ คันนี้หนึ่งคันครับเป็นเกียร์ Grand Carnival ครับ SXL นะครับเกียร์ Grand Carnival SXL 2.2 ครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซลล้วนนะครับ มี warranty ศูนย์อยู่ถึง 150,000 โลนะครับ คันนี้วิ่งไปประมาณ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ มี warranty ศูนย์เกียร์เนี่ย 150,000 โลเอาไปแบบจุกๆนะครับ แล้วก็คันนี้ผมเปิดราคาเบาๆนะครับ 1,789,000 บาท 1,780,000 กับ 9,000 บาทครับ
ส่ง 48 งวด 39,000 บาท 60 งวด 33,000 บาท และ 72 งวด 29,000 บาทครับ
โอเคนะ BMW X3 ครับ คันนี้ BMW X3 นะครับ ดีเซลล้วนเป็น X-Drive 20D นะครับ ดีเซลล้วนเป็น X-Drive 20D นะครับ รถเป็นตัว Highline นะครับ เป็นตัวโฉม Highline นะครับ ปี 2015 ครับสำหรับ X3 คันนี้ ปี 2015 ราคานะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่1ล้าน
389,000
389,000 1,380,000 กับ 9,000 บาทครับ 1,389,000 บาทสำหรับ BMW X3 X Drive 20D ขับเคลื่อน 4 ล้อเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ปี 2015 นะครับ มี warranty ให้เหลือๆนะครับ
ส่ง 48 งวด 29,000 บาท 60 งวด 24,000 บาท และ 72 งวด 21,000 บาทครับผม
อ่ะ X6 ครับ X6 คันนี้ความพิเศษของเขาคือชุดแต่งนะครับชุดแต่ง Mansory นะครับชุดแต่งเนี่ยราคา 1,500,000 บาททั้งคันนะครับชุดแต่งของเขา 1,500,000 บาทไม่ว่าจะเป็นตัว part นะครับรอบคันเลย body kit ของเขารอบคันเลยนะครับฝากระโปรงเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับตัวกันชนหน้านะครับตัวแก้มข้างตีโป่งมาเรียบร้อยจาก Mansory ได้ส่วนของล้อขอบ 22 ของ Mansory ด้วยรัดด้วยยาง Nitto นะครับสวยเลยสวยจัดเลยนะครับราคาไม่แรงสำหรับตัว X6 นะครับปี 2011 นะครับคันนี้ X6 ปี 2011 เป็น X Drive 35D เครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลราคาผมเปิดเบาๆเลยนะ 1,699,000 บาท 1,690,000 กับ 9,000 บาทครับ X6 ครับ
ส่ง 48 งวด 29,000 บาท 60 งวด 24,000 บาท และ 72 งวด 22,000 บาทครับ
มา มีมินิเข้ามาใหม่ 1 คันครับ R56 มีมินิเข้ามาใหม่ 1 คัน R56 ครับ ใครที่ชอบรถเล็กๆนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวมากนะครับความน่ารักนะครับแล้วก็ขับสนุกนะครับภายในรถคันเดียวกันเลยคันนี้มินิ R56 นะครับตัวรถปีอะไร
ตัวรถปีนี้ปี 2012 ครับพี่
รถปี 2012 นะครับราคาเราตั้งไว้ที่
800,000 739,000 ครับ
739,000 บาทสำหรับมินิ R56 เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับไม่ใช่เทอร์โบนะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ 739,000 บาทเองนะครับมินิ R56 นะครับปี 2012 นะครับเดิมโรงงานเลยสวยจัดนะครับรถน่ารักนะครับเอาไป แต่งเพิ่มได้ของแต่งเยอะมากสำหรับเจ้ามินินะรถเหมาะกับผู้หญิงใช้มากๆนะครับในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะขับนะครับง่ายเลยนะครับมาอีกหนึ่งคัน Mercedes-Benz ML 250 CDI ครับเครื่องยนต์ดีเซลล้วน ML 250 CDI เครื่องยนต์ดีเซลล้วนคันนี้เป็นตัว AMG Package โรงงาน AMG Package โรงงานครับได้ล้อ AMG ด้วยชุดแต่ง AMG นะครับภายในนะครับมีในส่วนของหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ด้วยมีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ตัวรถปี 2014 ครับตัวนี้ราคานะครับผมเปิดไปที่ 1,699,000 บาท 1,690,000 กับ 9,000 บาทครับนี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย
Z4 เลยพี่
BMW Z4 ครับ S Drive 23i ครับเครื่องยนต์ NA 6 สูบนะครับฝาเครื่องยนต์ NA 6 สูบนะครับภายนอกขาวภายในแดงครับภายนอกขาวภายในแดงสำหรับเจ้า Z4 คันนี้นะครับรถปี 2011 นะครับรถปี 2011 นะครับราคาเปิดไว้ที่ 1,599,000 บาท 1,599,000 กับ 9,000 บาทครับสำหรับ Z4 E89 ครับ
ส่ง 48 งวดครับ 39,000 บาท 60 งวด 33,000 บาท และ 72 งวด 29,000 บาทครับ
C300 C300 BlueTEC C300 BlueTEC Hybrid เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้านะครับเป็น AMG นะครับเป็น AMG ด้วยได้หลังคาแก้วได้ล้อ AMG ได้ชุดแต่ง AMG นะครับสวยมากตัวรถปี 2015 ครับรถปี ที่1 ล้าน 1 190,000 กับ 9,000 บาทครับทำโปรโมชั่นลดราคาไป 100,000 บาท เหลือเพียง1 ล้าน 90,000 กับ 9,000 บาท1 ล้าน 90,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นสำหรับ C300 BlueTEC Hybrid ดีเซลไฟฟ้าครับ
ส่ง 48 งวด 26,000 บาท 60 งวด 22,000 บาท และ 72 งวด 19,000 บาทครับ
อ่ะลาหน่อยฝากไว้หน่อยฝากหน่อย
ก็ฝาก AB Premium Motor ด้วยนะฮะ
อ่ะฝาก
ใครสนใจอยากมีรถใช้ราคาย่อมเยา มี บริการดุจพี่น้อง เริ่มต้นเบาๆพี่ ไหม พี่ปัก ไม่ดัง
เอาสิ
ไม่ดังเลยพี่
ดังมึงก็เสียงดังๆเลยสิ
ถ้าดอกเบี้ยเริ่มต้นเบาๆพี่
ก็ฝากสิฝากนู่นกับกล้อง
ก็ฝาก AB ด้วย AB ของเราก็ดูแลหลังการขายมีหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงรับประกัน ทุกอย่างดูแลหมด
เบอร์โทรศัพท์อะไร095อะไร อ้าว095อะไรอะ000
เบอร์นะจำไม่ได้
ฮะ55555 095 000 555ครับ AB Premium Motor เปิดบริการทุกวันเราประมาณ9โมงถึง1ทุ่มนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับมีบริการไฟแนนซ์เนี่ยจดทะเบียนถึงที่นะครับเซ็นถึงที่นะครับเชื่อใจได้ครับ AB Premium Motor นะครับเปิดบริการมาแล้วกว่าเป็น 10 ปีนะครับการเก็บงานของ AB นะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนขายหลังขายนะครับมี warranty ให้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มีในส่วนของการสไลด์รถนะครับส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยนะครับใครไม่สะดวกมานะครับอยู่ที่บ้านติดตามทาง channel ของ YouTube AB Premium Motor นะครับดูว่ารถเรามีรุ่นไหนบ้างสนใจก็โทรกริ้งกลางเข้ามาอย่างเดียวขอให้ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรครับมีเครดิตที่ดีนะครับใครมีคุณสมบัติอย่างที่ผมบอกนะครับมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นวันนี้ฝากไว้ด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ